สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ฉันรักเมืองไทย สุขใจนักหนา มีพระราชา เมตตาปราณี ฉันรักเมืองไทย ภูมิใจทุกที่ ภาษาไทยนี้มีใช้นานมาโอเคค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 30 แล้วนะคะ เรามาเรียนรู้ในหน่วยเรื่องเรารักประเทศไทยค่ะนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็อาศัยอยู่ในประเทศไทยกันทุกคนนะคะ ทีนี้เรารู้แล้วยังคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีดีอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูก็จะมาบอกเล่าให้นักเรียนฟังนะคะ ประเทศของเราเนี่ยนะคะ เรามาดูภูมิประเทศดีกว่านะคะ ภูมิประเทศของเรานะคะ เราก็มาดูแผนที่ประเทศไทยกันนะคะนักเรียนเชิญดูแผนที่ก่อนนะจ๊ะแผนที่ของเรานะคะมันเหมือนขวานใช่ไหมคะนักเรียนข้างบนก็เป็นคมขวานข้างล่างก็เป็นด้ามขวานนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็แบ่งเป็นภาคนะคะนักเรียนเอาทีนี้เรามีภาคอะไรบ้างคะนักเรียนนักเรียนดูนะคะ สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินก็คือภาคเหนือค่ะ ต่อไปสีฟ้าค่ะ สีฟ้าภาคตะวันออกค่ะต่อไปสีเหลืองค่ะ สีเหลืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะคะ ต่อไปสีเขียวค่ะ สีเขียวภาคกลางค่ะ ต่อไปสีส้มนะคะ ข้างล่างนะคะ เป็นด้ามขวาน ภาคใต้ค่ะ เป็นภาคที่เราอาศัยอยู่ตอนนี้นะคะทีนี้ค่ะประเทศไทยของเราเนี่ยมีดีมากมายเลยค่ะนักเรียน อย่างเช่น ภาษาไทยค่ะ เราก็มีภาษาเป็นของตัวเองนะคะพ่อขุนรามคำแหงนะคะ ให้เราเรียนรู้ภาษาของเรานะคะ เราเรียกว่าภาษาไทยนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้ภาษากันนะคะ เวลาทักทายกันนะคะ คนไทยเราก็มีคำทักทายกันนะคะ ถ้ารู้จักกันเจอหน้ากันนะคะ ผู้ชายก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ ผู้หญิงก็กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะนะคะ ต่อไปเรารู้จักภาษาแล้วนะคะ เรามารู้จักธงชาติไทยค่ะ ที่นักเรียนเคารพทุกวันเลยนะคะ หน้าเสาธงนะคะ เห็นไหมคะ นักเรียนสังเกตไหมธงชาติของเรามีกี่สีคะนักเรียนมี3สีค่ะ1สีอะไรคะ สีแดงนะคะ สีแดงหมายถึงชาติ ต่อไป สีขาว สีขาวหมายถึงศาสนา ต่อไปสีน้ำเงิน สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ เรามารู้จักธงชาติแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักชุดประจำชาติของเรานะคะ ชุดประจำชาติของเรามีสองชุดนะคะ ที่เวลา มีพระราชพิธีต่างๆนะคะ หรือว่ามีงานสำคัญสำคัญต่างๆ เนี่ย เราก็จะมาใส่ชุดกันนะคะ ชุดที่หนึ่งค่ะ ชุดไทยพระราชนิยมนะคะ ต่อไปชุดที่สองค่ะ ชุดไทยจิตรลดาค่ะ สวยงามน่ารักมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เวลา ก็มีงานพิธีต่างๆนะก็จะแต่งชุดไทยสวยๆกันนะคะ ต่อไปค่ะนะคะพอเรามารู้จักแล้วนะคะ ทีนี้เรามีอะไรอีกคะประเทศไทยของเรามีดีอะไรอีกคะ เรามีศาสนาค่ะ ศาสนานะคะ มีหลายศาสนาที่คนไทยนับถือนะคะ และแต่ความศรัทธานะคะ มีศาสนาพุทธนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนไทยเราก็นับถือศาสนาพุทธนะคะ แล้วก็ศาสนาอิสลามนะคะ ต่อไป ศาสนาคริสต์นะคะ ส่วนใหญ่ก็มีสามศาสนานะคะ ที่คนเรานับถือนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ มีอะไรอีกครับประเทศไทยของเรานะคะ มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ใครมาประเทศไทยเราเนี่ยนะคะชาวต่างชาติมานะคะ ก็จะชอบมากเลย เพราะว่ามีอะไรคะนักเรียน มีทั้งอากาศหนาวอากาศร้อนอากาศเย็น แล้วก็ อากาศสบายๆนะคะ มีทุกภาคของเราเลยนะคะ เวลาเราไปเที่ยวเห็นไหมคะเที่ยวภาคเหนือก็อากาศหนาวนะคะ ช่วงนี้ภาคใต้ก็ฝนตกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมารู้จักประเทศไทยกันให้ละเอียดกว่านี้นะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูก็จะมาเจอกับนักเรียนแค่นี้นะคะ แล้วคุณครูก็ให้เจอกับคุณครูน้อยในวันต่อไปนะคะ เรารักประเทศไทยค่ะ